ข้อ 49 ถึง 50 นะคะ ข้อหลังๆจากนี้ไปนะคะ 1 ข้อจะตอบ 2 อันหมดเลยนะคะ แปลว่ามันจะมีความ แล้วก็ให้เราตอบ 2 ข้อ เพราะฉะนั้นครูจะเสมอนะว่า
อ๋อ
ถ้าสมมติเราทำไม่ได้ข้อหนึ่งอย่าข้ามอีกข้อหนึ่งไปด้วยนะคะ อย่าไปท้อ สมมตินะ เราอ่านบทความนี้นะ เราไม่รู้จริงๆว่าเราจะเอาอะไรเข้าไปใส่ เราก็ข้ามข้อ 51 ไปเลย ก็พยายามนั่งอ่านต่อให้มันจบ แล้วก็มาตอบข้อ 52 นะคะ แบบเนี้ย มาดูกันนะ แล้วก็จะบอกไว้อย่างหนึ่งนะคะ ปกติแนวจะเป็นแบบนี้นะ ข้อหลังๆก็จะมีแบบนี้หลายข้อนะคะ เขาจะเหมือนมีบทความอะไรสักอย่าง แล้วก็จะมีช่องว่างอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งตรงนี้นะ ทดสอบได้อยู่แค่ไม่กี่อย่าง หนึ่งนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นทดสอบเรื่องของคำศัพท์ ก็คือเขาให้เป็นคำศัพท์มาให้เราไปใส่เองว่าตรงนี้เราจะใส่คำศัพท์อะไร สอง เป็นเรื่องของการทดสอบแกมมา คือเขาอาจจะเป็นคำศัพท์ตัวเดียวกันหมดเลยนะ เพียงแต่ว่าแกมมามันเปลี่ยน เช่นเขาอาจจะเขียนเป็น 보고 보지만 봐서 봤는데 อะไรแบบเนี้ย นึกออกเนาะ คือกิริยาให้มาเป็น 보다หมดเลย แปลว่าตรงเนี้ยเราต้องรู้แล้วว่ากิริยาที่ถูกต้องอ่ะ ต้องแปลว่าดูแน่นอนเลย แต่ดูแล้วก็ดูแต่เพราะว่าดูหรือยังไงอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะทดสอบแกมมาเนาะ อย่างที่3นะคะ ทดสอบทั้ง2อย่างนะ คือมันมีอะไรไม่เหมือนกันเลยอะ ทดสอบกับทั้งคำศัพท์และแกมมา คือไม่เหมือนเลยนะ ปกติถ้าเขาทดสอบคำศัพท์นะคะ ก็คือมันจะเป็นคำศัพท์ไปเลย หรือแกมมาจะเหมือนกัน เช่น 먹고 보고 읽고 อย่างเงี้ย เขาจะให้มาแบบเนี้ย 자고 คือกิริแกมมาตัวเดียวกันหมดเลย ต่างกันที่กิริยาอย่างเดียวเลยนะ เขาจะดูว่าเรารู้หรือไม่รู้ว่าต้องใส่กิริยาอะไรลงไปนะคะ หรืออย่างอีกแบบหนึ่งคือไม่เหมือนเลยนะ อันที่1เป็น 보고 อันที่2เป็น 읽지만 อันที่3เป็นแบบคนละเรื่องหมดเลยอะ นึกออกเนาะ 자는데 อะไรอย่างเงี้ย แตกต่างหมดเลยแบบเนี้ย ก็เป็นไปได้นะคะ ทดสอบได้แค่3อย่างเท่านั้นแหละ ไม่มีรูปแบบอื่นแล้วนะ ไม่ใช่ทดสอบคำศัพท์ ก็ทดสอบแกมมา หรือไม่ก็ทดสอบทั้ง2อย่าง ทำไมถึงให้ดูแนวข้อสอบไว้ก่อน เพราะเราจะได้รู้เลย ถ้าเขาต้องการทดสอบคำศัพท์ เราเป็นคนที่รู้คำศัพท์เยอะ เรานั่งดูไป ถ้าสมมติเราเป็นคนรู้แกมมาน้อย ไม่ต้องคิดมาก ข้อนี้ข้ามไปเลย ไม่ต้องเสียเวลา เพราะมันรู้ก็คือรู้ ไม่รู้ก็คือไม่รู้เลย ช่างมัน อย่างเช่นอันเนี้ย สังเกตนะ ทดสอบคำศัพท์ ลงท้ายด้วย 위해서 หมด ถามว่าเรารู้ไหม 일 แปลว่าอะไร 시간 แปลว่าอะไร 자 แปลว่าอะไร 안전 แปลว่าอะไร ถ้ารู้ก็คือตอบได้ ไม่รู้ก็คือไม่รู้เลย ไม่ต้องเสียเวลานั่งดู แบบนี้นะ นี่คือข้อ 49 ทดสอบคำศัพท์แน่นอน ข้อ 51 건강 건강하다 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 เขาให้มาแล้วว่าคำศัพท์ต้องเป็น 건강하다 แบบนี้รู้เลยว่าข้อ 51 ทดสอบแกมมา รู้คือรู้ ไม่รู้ไม่ต้องสนใจ ช่างมัน ก็นั่งอ่านให้จบแล้วไปตอบข้อ 52 โอเคเนาะ นะคะ มันจะเป็นแนวแบบเนี้ยนะเนี่ยเหมือนกันเลย อันนี้นะข้อ 53 นะคะ 올 겁니다, 생각납니다, 살고 싶습니다, 그리울 것 같습니다 แปลว่าทั้งคำศัพท์และ grammar คนละเรื่องหมดเลยนะ แปลว่าทดสอบทั้งศัพท์และ grammar ถ้าบังเอิญเรารู้อย่างใดอย่างหนึ่งจะได้เปรียบ เช่นเรารู้คำศัพท์ แปลว่าเราต้องรู้สมมติเรารู้ว่าต้องตอบ 살다 ก็ตอบข้อ 3 ไปเลย ไม่ต้องสนใจไม่รู้ grammar ช่างมัน หรือบังเอิญเรารู้ grammar ว่าตรงเนี้ยต้องแปลว่าจะ มันก็จะมีข้อเดียวที่เป็นจะ 으릴 겁니다 เราก็ตอบข้อ 1 แบบเนี้ยนะคะนะตรงคำศัพท์ grammar ก็ดูว่าเราเก่งแบบไหน ถ้าเราเก่งคำศัพท์ก็แปลว่าแนวข้อ 1 กับ 3 เราจะทำได้แบบเนี้ยนะคะโอเคไหมอันนี้ให้ดูไว้ก่อนเนาะอันนี้พอเข้าใจเนาะ
ค่ะ
คราวนี้นะคะ ทุกข้อจะมีอีกข้อหนึ่งมีข้อที่ 1 จะถามแบบเนี้ย ไม่คำศัพท์ก็ grammar นะ อีกข้อหนึ่งถามอยู่สองอย่าง ไม่ใช่ข้อเหมือน ก็ใจความสำคัญ หลักๆจะถามอยู่สองอย่างเนี้ยนะคะ ข้อเหมือนโจทย์เหมือนกับที่เราเรียนไปแล้วเลยนะ เขาจะถามถึง내용과 같은 것สิ่งที่เหมือนกับรายละเอียด แปลว่าพวกเหมือนกับเนื้อหาที่เราอ่านแปลว่านี้ถามรายละเอียด อย่างที่สองจะถามถึง중심생각ก็คือถามหาใจความสำคัญ แปลว่าต้องอ่านแล้วดูให้ได้ว่าอะไรคือใจความสำคัญ แต่ส่วนมากเป็นหลักเลยนะคะ จะถาม내용과 같은 것ดูนะ กลับมาดูตรงนี้นะ ข้อ 49 นะคะเมื่อกี้ดูไปแล้วเนาะถามคำศัพท์ ข้อ 50 내용과 같은 것ข้อเหมือน แปลว่าอ่านไม่ออกก็ช่างมันเราก็ไม่รู้ข้อนึงแล้วก็ค่อยๆพยายามอ่านให้จบนะคะแล้วก็ค่อยมาทำจะมีอันนี้เขาให้หาถามว่าคุยกันเกี่ยวกับอะไร มีบ้างอาจจะถามเรื่องอื่นบ้างก็ไปดูเอา อันนี้ข้อ 52 ถามว่า무엇에 대한 이야기เกี่ยวกับอะไรนะคะนะแต่หลักๆจะถามว่าข้อเหมือนอะ54 내용과 같은 것ข้อเหมือน อย่างเงี้ยนะคะส่วนมากจะถามข้อเหมือน
ข้อสอง เรื่องอะไรใช่ไหมคะ
내용과 같은 것ใช่ค่ะ เดี๋ยวครูบอกโจทย์ไม่ต้องห่วงนะ ส่วนมากมักจะถามแบบเนี้ย ข้อหลังๆก็แบบเนี้ย เหมือนกันเนี่ย 내용과 같은 것ข้อเหมือน 60 ก็ยังข้อเหมือนอยู่ 62 내용과 같은 것ข้อเหมือน อันนี้ 내용과 같은 것อีกแล้ว 64 ข้อเหมือนนะ 66 내용과 같은 것ข้อเหมือน 68 내용과 같은 것ข้อเหมือน ไปจนถึง 70 70 ถามว่า 알 수 있는 것สิ่งที่เรารู้ได้ แปลว่าต้องคิดเอง <laughs> อันนี้ไม่ใช่ข้อเหมือนเป๊ะๆต้องคิดเองว่าเรารู้อะไรได้บ้างจากเนื้อหาที่เขาพูดเนี่ยนะคะ ประมาณแบบ 90%น่ะจะถามข้อเหมือน อาจจะมีบางข้อที่เป็นใจความสำคัญบ้าง เกี่ยวกับอะไรบ้าง อย่างเงี้ยเหมือนที่เราเห็นเนี่ยนะคะ หรือว่าสิ่งที่เรารู้อะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่เรารู้ได้จากที่เราอ่านนะคะ ประมาณเนี้ย แต่ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยรู้เลยว่าต้องถามข้อเหมือนแน่นอน ไม่ใช่ 90ด้วยแหละประมาณ 99 อะเนาะ <laughs> ประมาณ 99%เป็นการถามข้อเหมือน ข้ออื่นอีก 1-2 ข้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นนะ เราไม่ได้ข้อหนึ่งเราไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปใส่ตรงนี้ก็ช่างมัน แล้วก็ตั้งใจอ่านก็ช่างมัน ก็ตั้งใจอ่านให้มันจบ เพื่อที่เราต้องมาทำอีกข้อหนึ่งด้วยนะคะ ไม่ต้องเสียกำลังใจ เหมือนกันเนี่ย สมมุติเราไม่รู้ตรงนี้จะไปใส่อะไร เออ ก็ช่างมันไม่รู้ก็ไม่รู้ 67 ก็ข้ามไปเลย เราก็มาตั้งดูว่า 68 เราจะตอบอะไร ก็อ่านให้จบเพื่อที่เราต้องมาตอบข้อเหมือนอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเคเนาะ